ในประวัติศาสตร์แซ่บคราวนี้ผู้พูดก็ไปสรรหาเรื่องที่แซ่บมากเลยเพราะอ่านแล้วมันแสบซ่านหัวใจ ก็คือเรื่องอะไรล่ะ ก็คือเรื่องพระสนมฟ้องหย่าฮ่องเต้ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่าในสมัยราชวงศ์ชิงที่ผ่านมาเนี่ยการที่ผู้ชายฟ้องหย่าหรือผู้หญิงฟ้องหย่าผู้ชายเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เกิดขึ้นได้น้อยมากๆ ครอบครัวสามัญชนคนธรรมดาเนี่ยผัวจะหย่าเมียก็ต้องหาเหตุผลถึง10ประการ ไม่ก็ต้องเขียนหนังสือหย่า แต่เรื่องที่เมียจะหย่าผัวเนี่ยไม่มีนะคะ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในครอบครัวคนธรรมดา เมียหย่าผัวก็ยังไม่เกิด เป็นถึงสนมของฮ่องเต้ แต่กลับลุกขึ้นมาฟ้องหย่าผัว มันเคยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ ฟังก็คงไม่เชื่อทั้งนั้น แต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆแล้ว เกิดขึ้นในสมัยไหนล่ะ ก็คือในสมัยฮ่องเต้องค์สุดท้ายของราชวงศ์ชิง ก็คือจักรพรรดิปูยีนั่นเอง และพระสนมที่ขอหย่าคือพระสนมซูเฟย ทุกคนก็เข้าใจอยู่แล้วนะว่าตำแหน่งเฟยเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งสนมขั้นสูง ดังนั้นสนมขั้นสูงฟ้องหย่าฮ่องเต้ มันต้องมีเรื่องที่มันลึกๆลับๆ เรื่องเหม็นเรื่องเน่าเกิดขึ้นแน่นอน ไม่อย่างนั้นผู้หญิงคนหนึ่งมีทุกอย่างพร้อมจะมาหย่าผัวทำไม ก่อนเราจะมาพูดถึงสาเหตุการหย่า เราก็ต้องมาดูประวัติของพระสนมซูเฟยก่อน ว่าตั้งแต่กำเนิดเกิดกายเนี่ยเป็นอะไร พระสนมซูเฟยเนี่ยชื่อดั้งเดิมคือ เออเออเตอเทอเหวินซิ่ว แต่ผู้พูดจะใช้คำว่าซูเฟยแล้วกันนะ เพราะมันเรียกง่ายไง คือพระสนมซูเฟยเนี่ยเกิดในครอบครัวผู้ดีชาวมองโกระดับสูงเลยล่ะ คุณปู่เนี่ยเป็นข้าราชการชั้นสูง คุณแม่เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เมียเอก แต่ก็เป็นเมียเอก แต่ว่าเป็นการคนที่มาทีหลังอ่ะ คือเมียคนแรกเสียชีวิตไปแล้ว แม่ก็เป็นเมียเอกต่อไปคนที่สอง แม้ว่าซูเฟยเนี่ยจะไม่ได้มาจากแบบครอบครัวที่มั่งคั่งอะไร ถึงแม้ตัวเองจะเป็นชนชั้นสูงก็จริง แต่ครอบครัวก็ไม่ร่ำรวยอะไร ชีวิตก็ค่อนข้างจะเรียบง่าย หลังจากที่เสียพ่อไปแล้ว มารดาเนี่ยก็พาไปอยู่ตลาดดอกไม้ ย่านชานเมืองของเมืองปักกิ่ง แล้วมารดาก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีหัวสมัยใหม่ไง คือส่งลูกสาวไปโรงเรียนด้วย ซึ่งสมัยนั้นการส่งลูกสาวเนี่ยหรือให้การศึกษากับลูกสาวเนี่ยไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญเท่าไหร่ แต่มารดาของซูเฟยเนี่ยก็ค่อนข้างมองการไกลนิดนึง ก็ส่งลูกสาวเข้าไปโรงเรียน แล้วซูเฟยก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังเลย เพราะกลับบ้านมาก็ได้เกรดดีตลอด ศาสตร์เอ่ยวาดรูปเอ่ยทุกวิชาก็ยอดเยี่ยมอาจารย์ก็ชมกันอยู่ร่ำไป ดังนั้นชีวิตของซูเฟยตอนเด็กๆเนี่ยถึงจะไม่ไฮโซไซตี้แต่ก็อยู่อย่างเรียบง่ายและมีความสุข ก็อยู่มาอย่างเรียบง่ายจนจักรพรรดิปูยีเนี่ยอายุครบ 16 ปี พอจักรพรรดิอายุครบ 16 ก็ถึงวัยที่ต้องอภิเษกสมรส บรรดาเชื้อพระวงศ์มองโกเอยคนจีนเอยก็ส่งรูปแล้วก็ส่งชื่อของลูกสาวที่อยู่ในวัยดรุณีขึ้นมาให้ฮ่องเต้ส่งเลือกใช่ไหมคือจริงๆการส่งรูปลูกสาวขึ้นมาแล้วก็เขียนชื่อขึ้นมาเนี่ยจริงๆฮ่องเต้เนี่ยก็จะได้ดูทีหลังเพราะว่าจะมีแผนกการคัดเลือกพระสนมอยู่แล้วซูเฟยเนี่ยทำยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าหน้าตาเนี่ยก็ดูธรรมดาแต่ว่าก็เข้าไปสู่รอบคัดเลือกได้โดยที่พระเจ้าปูยีเนี่ยจริงๆแล้วเลือกซูเฟยคนนี้ขึ้นเป็นฮองเฮา แต่ว่าเหล่าไทเฟยทั้งหลายคือบรรดาแบบว่าเหล่าสนมชั้นสูงของรัชกาลก่อนเนี่ยไม่ชอบซูเฟยเพราะบอกว่าพื้นฐานทางครอบครัวเนี่ยยังดูต่ำไปถ้าจะแต่งตั้งจริงๆก็น่าจะแต่งตั้งผู้หญิงอีกคนหนึ่งคือเจ้าหญิงหวานหลงขึ้นเป็นฮองเฮาเพราะว่านอกจากจะสวยกว่าแล้วก็ยังมาจากครอบครัวที่ background ดีกว่านี่เรามีรูปของฮองเฮาหวานหลงมาให้ดูด้วยถ้าดูกันดูดีๆแล้วก็จะเห็นว่าพระนางเนี่ยสวยกว่าจริงๆคือสวยกว่าซูเฟยแน่นอนหลังจากที่ซูเฟยเนี่ยเข้ามารับคัดเลือกในราชวงศ์ฝ่ายในเนี่ยชีวิตก็ครอบครัวของเธอก็ดีขึ้นทันตาเห็นเลยค่ะจะไม่ดียังไงล่ะคะพอเป็นสนมปุ๊บก็อย่างที่บอกจะมีเงินเดือนจะมีนางกำนัลรับใช้จะมีขันทีรับใช้จะมีเก้าอี้นั่งไปไหนก็จะมีคนแห่แหน แล้วราชวงศ์ชิงเนี่ยก็มีกฎเกณฑ์ชัดเจนว่าพระสนมเนี่ยจะกินอะไรได้บ้างจะใช้เครื่องใช้อะไรได้บ้างจะมีเครื่องประดับอะไรได้บ้างซึ่งสิ่งเหล่านั้นซูเฟยได้มาหมดเลย แล้วเมื่อจากตัวเองเนี่ยสบายแล้วมันก็เผื่อแผ่ไปถึงมารดาด้วยไงและเผื่อแผ่ไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่หลังเรา เพราะว่าแม้แต่ว่าจะไม่ตอนที่เข้าไปใหม่ๆเนี่ยจะไม่เจอปูยีมาก่อนแต่พระเจ้าปูยีก็เมตตาให้กรมวังจัดการหาที่อยู่ให้ดีขึ้นโดยพระราชทานบ้านพักให้อยู่ใกล้กับพระราชวังบริเวณประตูตี้อันเหมินทั้งยังพระราชทานเครื่องเรือนไม้อย่างดีให้ไปตกแต่งบ้าน คือณเวลานั้นบอกเลยว่าอัปเกรดขึ้นจากเลเวลเบเบขึ้นเป็นไฮโซเลยแต่ว่าพอพูดกันเรื่องอนาคตนะ คือถ้าเกิดว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองชีวิตของซูเฟยก็คงจะอยู่แบบเรียบๆง่ายๆแล้วก็มีความสุขไปถึงบั้นปลาย แต่อนิจจาเมื่อมีการปฏิวัติเกิดขึ้นพวกกลุ่มปฏิวัติก็ได้ยกเลิกระบบฮ่องเต้และก็ขับพระเจ้าปูยีออกจากวังโดยในตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าปูยีมีเวลาเก็บของแค่1ชั่วโมงเท่านั้น แต่กลุ่มปฏิวัติก็ไม่ได้แบบอุ้ยใจไม้ไส้ระกำอะไรขนาดนั้นก็คือยังให้เงินปีแก่เหล่าราชวงศ์ใช้ให้เงินกับฮ่องเต้และยังอนุญาตให้ต้องฮ่องเต้เนี่ยเอาพวกทรัพย์สมบัติต่างๆในราชวังเนี่ยเอามาได้ด้วยและราชสมบัติที่เอามาเนี่ยมันก็มีเครื่องเพชรเครื่องทองอะไรหลายชิ้นแต่ที่เก๋ก็คือว่าฮ่องเต้ปูยีเนี่ยเอาทองมาด้วยเกือบ4ตันเลยแหละคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทองคำ4ตันเท่าไหร่คะคิดดูสิตันหนึ่งก็พันกว่ากิโล 4 ตันก็ 4,000 กิโล ทองคำ 4,000 กิโล คือยังไงชีวิตก็อยู่สุขสบายแน่นอน เราก็ตัดมาดูรูปของพระสนมซูเฟยกันบ้าง รูปที่เห็นเนี่ยก็เห็นไหมยิ้มแฉ่งเลย ดูหน้าตาสดใส ดูหน้าตาอุ้ยกิ๊บเก๋ รูปที่2ก็เป็นการยกมือขึ้นมา2มือมีผ้าเช็ดหน้าด้วย โอ้โหดูมีชีวิตชีวามากเลยนะ ซึ่งตอนต้นของเรื่องเนี่ยชีวิตของพระนมซูเฟยยังไม่ถึงจุดลันทด เริ่มจะมาจุดลันทดจริงๆเนี่ยก็ตอนที่ออกมาจากพระราชวังต้องห้ามแล้ว แล้วต้องย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์นี่แหละค่อนข้างที่จะเกิดจุด dark ขึ้นมาใน หัวใจ ความหายนะก็เริ่มมาเยือน คือว่าหลังจากที่ ถูกกลุ่มปฏิวัติเนี่ยไล่ออกจากพระราชวังใช่ไหม ฮ่องเต้ปูยีเนี่ยก็ย้ายเข้ามาอยู่เมืองเทียนจินแล้วก็มาอยู่ในคฤหาสน์ ซึ่งพอมันอยู่ในคฤหาสน์ปุ๊บเนี่ย พวกระบบอะไรในวังก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปหมด เพราะว่ามันจะไม่เหมือนในวังต้องห้ามแล้ว การแต่งตัวก็จะมีการปรับเปลี่ยนก็จะแต่งตัวอย่างฝรั่ง ตัดทำผมลอน ใส่ชุดกี่เพ้าให้ตามสมัยนิยม และตอนนั้นก็เริ่มมีการฟุ้งเฟ้ออะไรกันมากขึ้น คือทุกคนก็เข้าใจว่าพอเราไปอยู่ในเมืองเทียนจินที่มีเหล่าชาวต่างชาติเยอะเนี่ย ชาวต่างชาติชอบเครื่องประดับแบบไหน จักรพรรดิปูยีก็จะเลียนแบบตาม ซึ่งคนจีนเนี่ยถือว่าหยกเป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าทั้งโลกเนี่ยถือว่าเพชรเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นฮ่องเต้ก็จะให้ความสำคัญกับเพชร กับเครื่องแต่งตัวทางตะวันตก แล้วก็ใส่ชุดสูทนี่เรามีรูปมาให้ดูด้วยเห็นไหมฮ่องเต้ในใส่ชุดสูทเลย เหมือนกับแบบพวกแบบตะวันตก ชีวิตในเทียนจินตอนแรกเนี่ยก็เป็นดูเป็นชีวิตที่ใหม่ดูน่าสนุกสำหรับชาววังที่เพิ่งออกจากนอกวังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในพระราชวังหลวงที่ปักกิ่งเนี่ยมันเต็มไปด้วยกฎระเบียบที่เคร่งครัดและก็เงียบสงบ แต่คราวนี้เรามาอยู่แบบอิสระเสรีประมาณ Welcome Freedom ที่คฤหาสน์เทียนจินแล้ว ดังนั้นสนมซูเฟยก็คงจะคิดว่าชีวิตคงฉันคงจะดีกว่านี้ แต่ไม่เลยค่ะ มันกลับยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆ เริ่มมาจากอะไร ข้อแรกเลย คือฮ่องเต้ปูยีเนี่ย ฝักใฝ่กับเรื่อง ของการอยากจะมีอำนาจใหม่ แล้วฮ่องเต้ปูยีเห็นว่าคนที่จะช่วยเหลือให้ตัวเองมีอำนาจขึ้นมาได้ คือพวกญี่ปุ่น ซึ่งพระสนมซูเฟยเนี่ยขัดขวางมาโดยตลอด เพราะพระสนมซูเฟยไม่เคยคิดว่าพวกญี่ปุ่นจะมาช่วยฮ่องเต้ด้วยความจริงใจ ฮ่องเต้ปูยีได้ยินการลบเล้าจากซูเฟยบ่อยๆ ก็หงุดหงิดไง เพราะแบบว่าอะไรคะ ฉันชอบของญี่ปุ่นค่ะ ฉันชอบคีโมจิอีคืออีคือ แล้วเธอมาบอกว่าอย่านะ อย่าอิโมจิ อย่ากินโมจิ ชอบไม่ได้ค่ะ ดังนั้นฮ่องเต้ปูยี ความโปรดปรานที่ให้กับสนมซูเฟยก็น้อยลงเรื่อยๆ น้อยลงเรื่อยๆ นอกจากนั้นเวลาพระองค์ออกไปข้างนอก และกลับมาจากห้างสรรพสินค้าต่างๆ ทุกคนในวังจะได้ของหมด ฮองเฮาก็จะได้ของขันทีก็ได้ของข้าราชบริพารคนอื่นก็จะได้ของ แต่พระสนมซูเฟยไม่ได้ของอยู่คนเดียว ซึ่งทำให้พระองค์น้อยเนื้อต่ำใจยิ่งนัก นี่คือจุดหนึ่ง จุดสองที่ทำให้ซูเฟยตรอมใจซะเหลือเกิน ก็คือว่าฮ่องเต้ปูยีเนี่ยออกมาซื้อคฤหาสน์อีกหลังหนึ่ง แล้วก็ย้ายทุกคนมาอยู่คฤหาสน์อีกหลังนั้น ข้างบนของคฤหาสน์เนี่ยก็เป็นห้องชุดไฮโซไซตี้สำหรับพระองค์อยู่กับฮองเฮา แต่สำหรับพระสนมซูเฟยนั้นกลับให้อยู่ชั้นล่างห้องเล็กๆที่ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่อะไร ซูเฟยเศร้าเสียใจมาก เพราะยังไงตัวเองก็เป็นถึงพระสนมชั้นสูง อย่างน้อยถ้าไม่ได้อยู่ชั้นสองเดียวกับฮองเฮา อยู่ชั้นหนึ่งก็ยังดีแต่ห้องต้องใหญ่ แต่นี่กลายเป็นว่าห้องเล็กไม่ได้ใหญ่ไปกว่า เหล่าข้าราชบริพารสักเท่าไหร่ และมันจะไม่ช้ำใจได้ยังไงล่ะ ข้อ3ฮองเฮาหวานหลง ก็ไม่ได้โปรดซูเฟยด้วย อันนี้ถือเป็นข้อที่ใหญ่ที่สุดเลย คือถ้าดูตามรูปที่จะให้ขึ้นมาเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่าฮองเฮาหวานหลงกับซูเฟยเนี่ย แม้แต่เวลาถ่ายรูปก็แบ่งกันอย่างชัดเจนว่า เธอเป็นเพียงแค่สนม ฉันเป็นเพียงแค่ฮองเฮา อย่ามาอยู่ใกล้ตีนฉันเลย อีสนมเมียน้อยออกไป หวานหลงใส่ชุดสวยงาม มองจิกกล้องสุดฤทธิ์ แต่ซูเฟยกลับมองล่าง แถมมือก็ตกลง หวานหลงคงจะบอกว่าหย่อนอย่ามากันซีนฉันเลย ฉันต้องเด่นที่สุดเป็นหนึ่งในตองโอ อีกรูปหนึ่งเหมือนกัน โอ้โห รูปนี้นึกว่าผีจูออนค่ะ ฮองเฮาหวานหลงอยู่ข้างหน้า ซูเฟยอยู่ข้างหลัง มองด้วยสายตาละห้อย ประมาณว่ากูก็อยากจะจิกกล้องเหมือนกับมึง แต่ทำไมมึงต้องให้กูอยู่หลังด้วย รูปต่อไป ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของซูเฟย แต่ทำไมแต่ละรูปหลังจากที่ไปอยู่ข้างนอกวังแล้วเนี่ย ดูหดหู่เหลือเกิน รูปนี้ก็ ใส่ไม่ได้ใส่เครื่องแต่งตัวอะไรเลย แล้วก็มองล่าง ถัดมาก็เป็นรูปที่ฮองเฮาหวานหลงรับแขกบ้านแขกเมืองโดยมีฝรั่งอยู่ตรงกลาง ดูสิ ฮองเฮาหวานหลงกับฝรั่งมองจิกกล้องด้วยสายตายิ้มแย้ม แต่ซูเฟยเนี่ยหน้าเฉยๆ แล้วก็มองเฉไปทางอื่น เหมือนประหนึ่งแบบอะไรเอ่ยไม่เข้าพวกนะ อ่ะแล้วมาต่อกัน อันเนี้ยผู้ฟังไอ้ผู้พูดเนี่ยฟังมาจาก สารคดีอีกอันหนึ่งนะ ที่พระสนมคนสุดท้ายของปูยีมาเล่าให้ฟัง พระสนมคนสุดท้ายเล่าให้ฟังว่า หวานหลงเนี่ยไม่ชอบซูเฟยมากฮองเฮาเนี่ยไม่ชอบซูเฟยมาก เพราะมีครั้งหนึ่งเนี่ยฮองเฮาเพิ่งกลับออกมาจากนอกวังไง ก็ไปเดินเล่นในสวนต๊อกแต๊กอยู่ดีๆซูเฟยเนี่ยก็ ไม่ได้ตั้งใจไงไม่รู้ฮองเฮาเดินมาก็เผลอถุยน้ำลายลงไปที่พื้นฮองเฮาหวานหลงโกรธมากบอกหล่อนฉันกำลังเดินผ่านมาหล่อนมาถุยน้ำลายที่พื้นได้ยังไงยะเนี่ยถ้าเกิดฉันเดินเร็วไปอีกสักนิดนึงอะน้ำลายหล่อนไม่ต้องมาโดนหน้าเดียเหรอคะ ซูเฟยก็บอกดิฉันไม่ตั้งใจค่ะตอนที่ดิฉันถุยน้ำลายดิฉันติดเสลดค่ะเพราะว่าเผอิญกินปูดองค่ะปูดองและขาปูไปติดที่คอหอยค่ะฉันเลยต้องถุยน้ำลายออกมาโกหกแต่จริตฉันจับเธอได้ชัดๆว่าเธอจะลบหลู่ฉันและยังบอกว่าจะกินปูดอง สำนึกความผิดในห้องเดี๋ยวนี้ ซูเฟยก็ต้องกลับเข้าห้องไป เท่านั้นยังไม่พอฮองเฮาก็ไปฟ้องฮ่องเต้บอกว่าดูสิ สนมชั้นต่ำกลับมาลบหลู่ฉันฉันไม่ชอบใจมากฉันเสียใจมากเลยค่ะ ฮ่องเต้ก็เชื่อฮองเฮาโดยการส่งคนในกรมวังเนี่ยไปดุด่าซูเฟยอย่างรุนแรงซึ่งคราวนั้นซูเฟยแบบด่าแบบไม่เป็นผู้เป็นคนน่ะซูเฟยคือแบบตรอมใจมากเพราะแบบตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยโดนด่ารุนแรงขนาดนี้และต้องเข้าใจด้วยว่าตอนนั้นน่ะฐานะในวัง ในคฤหาสน์เนี่ยก็ย่ำแย่มากแล้วเพราะทุกคนในวังเนี่ยไม่มีใครสนใจซูเฟยเลยหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ซูเฟยถึงกับทนไม่ได้โดยการพยายามฆ่าตัวตาย แล้วเธอฆ่าตัวตายยังไงล่ะ เธอก็เอามีดเนี่ยแทงที่ท้องน้อยของตนเอง โชคดีเนี่ยที่เหล่านางกำนัลไปเห็นก็เลยเข้าไปช่วยเธอทันแล้วก็มีคนไปบอกพระเจ้าปูยีบอกว่าพระเจ้าปูยีสนมของพระองค์อ่ะฆ่าตัวตาย แทนที่ฮ่องเต้จะสนใจพระองค์บอกไม่หมายเราไม่แคร์ด้วยแล้วก็ตัดออกมาบอกว่าทำไปเพราะจะเรียกร้องความสนใจละสิใครก็อย่าไปสนใจนาง ดูสิ พระราชดำรัสอันแสนเย็นชาเนี้ยพอไปถึงพระสนมซูเฟยแล้วจะรู้สึกยังไง เมื่อถึงเวลาหาจังหวะเหมาะพระสนมซูเฟยก็เกิดการปฏิวัติเลยค่ะบอกว่าพอกันที ความกดดันนี้ฉันไม่รับอีกต่อไปแล้วพร้อมกับบอกว่า เอาเพลงแอมสาวรักษ์มา นี่แหละคือความ กดดัน ที่ฉันต้องทนต้องเจอ ทุ่มเทใจ ให้เธอ มากมายจนเกินตัดใจ แต่ว่าเธอ ไม่เคย รับรู้ว่าเป็นเช่นไร ไม่เคยต้องเจ็บ ก็คงไม่เคยเข้าใจ เมื่อไร ต้องเจ็บ ก็ต้องทำใจ ก็ต้องทนต่อไป หรือเรา ซูเฟยเลยบอกว่าฉันไม่ทนแล้วค่ะเพลงแอมสวรักษ์ฉันไม่ร้องด้วยดีล่ะฉันฟ้องหย่าเลย ซึ่งการฟ้องหย่าของซูเฟยครั้งนั้นเนี่ยถือเป็นประมาณสายฟ้าฟาดประมาณแบบว่า เจมี่บูเฮอร์โชขา คือทุกหนังสือพิมพ์สมัยนั้นลงหมดเลยเพราะพระสนมซูเฟยฟ้องศาลแล้วเขียนเหตุการณ์อย่างละเอียดว่าทำไมต้องฟ้องหย่าก็กลับมากันว่าโอ้โหมันก็เป็น Talk of the Town สิเพราะว่าพระสนมลุกขึ้นมาหย่าสามีที่เป็นฮ่องเต้ถึงแม้ว่าในสมัยนั้นเนี่ย ราชวงศ์ชิงเนี่ยจะล่มสลายไปแล้วแต่ทุกคนก็ยังให้ความนับถืออยู่ แล้วก็หลักการของผู้หญิงการวางตัวของผู้หญิงก็ยังมีการเชื่อมั่นกันอยู่ดีอยู่ดีๆมาหย่ากันแบบ ออกสื่ออย่างเงี้ยก็ต้องเกิดสั่นสะเทือนทั้งวิวาห์สิคะสั่นสะเทือนทั้งพิภพเลยค่ะแล้วมันสะเทือนคึกโครมยังไงก็คึกโครมที่ว่าหนังสือพิมพ์ต่างๆนำไปลงข่าว พี่ชายของพระสมเนี่ยได้เขียนจดหมายลงหนังสือพิมพ์ประณามพฤติกรรมของน้องสาวเลยว่าตัวเองอ่ะ ได้รับพระกรุณาธิคุณจากราชวงศ์ชิงถึงขนาดไหนไม่คิดถึงหน้าตาบรรพบุรุษและตัวเองก็เป็นมองโกชั้นสูงมาทำเรื่องต่ำๆอย่างนี้ได้ยังไงแต่ความเด็ดและเผ็ดก็คือตอนพระสนมได้เขียนตอบโต้พี่ชายบนหน้าหนังสือพิมพ์ใช้สำนวนที่ ร้อนแรงแต่ไม่มีคำหยาบคายเต็มไปด้วยข้อกฎหมายของสาธารณรัฐประชาชนจีนเกี่ยวกับสตรีที่จะหย่าร้างกับสามี และอธิบายถึงความสัมพันธ์ของพระนางกับพระสวามีที่ร้างรามานาน การปฏิวัติครั้งนี้กลายเป็นคำกล่าวของคนทั่วไปว่านี่คือการปฏิวัติแห่งพระสนมมีดสั้น คำว่าพระสนมมีดสั้นเนี่ยมีดสั้นเนี่ยมีความหมายนะ คือว่าตอนที่ฮ่องเต้ปูยีโดนขับออกจากพระราชวังเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่สับสนวุ่นวายและพระสนมนี่แหละซ่อนมีดสั้นไว้ในแขนเสื้อเผื่อที่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจะได้ฆ่าตัวตายไปตามจักรพรรดิปูยีซึ่งประชาชนก็เลยให้สมญานามนางว่าพระสนมมีดสั้น แล้วก็มาดูรูปกันต่อนะ ก็จะเห็นว่ามีอีกหลายลักษณะของพระสนมซูเฟยที่ดูขึ้นมาแล้วค่อนข้างดีเวลาที่ถ่ายกับคนเดี่ยวๆคือถ่ายกับตัวเองอ่ะค่อนข้างจะดูรื่นเริงสดใสแต่ถ้าเกิดมีหวานหลงเข้ามาในเฟรมเมื่อไหร่แล้วก็ชีก็จะดูเศร้าหมองไปทันที อันสุดท้ายก็จะเป็นเอาภาพมาจากเรื่อง The Last Emperor ที่แบบโอ้โหฉายมา 20-30 ปีที่แล้ว ภาพที่เห็นเนี่ยจะเป็นตอนพระสนมซูเฟยเนี่ยยังเด็กๆอยู่คือพระสนมซูเฟยเนี่ยหลังจากรับการคัดเลือกให้เป็นสนมแล้วก็เข้าวังไปก่อนหวาดหลง พอฮองเฮามาถึงวังหลวงแล้วพระสนมก็ออกมาต้อนรับเป็นไงน่ารักไหมในสมัยเด็กน่ารักเนาะหน้าจิ้มลิ้มเชียวแล้วก็เครื่องแต่งตัวที่เห็นเนี่ยเป็นเครื่องแต่งตัวแบบมองโกแล้วก็จะมีเหล่าพวกไทเฟยเหล่าพระสนมของรัชกาลก่อนมาต้อนรับด้วยก็ดูสดใสแต่ว่าดูแก่แล้วก็ดูขรึมเนาะถัดมา ก็จะมีภาพของฮองเฮาหวานหลงกับซูเฟย ซูเฟยเนี่ยคืออยู่คนขวามือนะ หวานหลงจะอยู่ทางซ้ายมือ อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นตอนที่พระเจ้าปูยีโดนขับออกจากวัง มีทหารเอาปืนมาไล่เห็นไหม แล้วก็มีรถถังมารับ คนซ้ายมือก็คือซูเฟย รีบขึ้นรถกันเลยค่ะ เพราะว่าทหารไล่แล้วไงว่าออกไปจากพระราชวังเดี๋ยวนี้ ซูเฟยก็หน้าตาแบบยังสับสนวุ่นวายว่าอุ้ยจะทำยังไงเนี่ยชีวิตนี้ ส่วนฮองเฮาหวานหลงก็งงๆ พระเจ้าปูยีก็นั่งอยู่ตรงกลาง ส่วนที่เห็นหน้าอยู่ข้างหน้าสุดก็คือพระอนุชาของฮ่องเต้ปูยีนั่นเอง ดูสิ สีหน้าของซูเฟยค่อนข้างจะเศร้า ส่วนหวานหลงก็ยังดูเศร้าแต่ไม่เท่าซูเฟย ไปยังไงล่ะทุกคน เรื่องพระสนมและการปฏิวัติมีดสั้นนั้นถึงใจทุกคนหรือเปล่าล่ะ เพราะใครจะไปคิดล่ะว่าพระสนมผู้สูงศักดิ์จะลุกขึ้นมาฟ้องฮ่องเต้ ฟ้องที่จะขอหย่าต่อหน้าธารกำนัล เป็นเรื่องที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นมาก่อนในราชวงศ์ชิง แต่มันก็เกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าไม่แซบเรื่องนี้จะไปแซบเรื่องไหนล่ะ เอาละทุกคนวันนี้มีคอมเมนต์อะไรก็เขียนกันลงมาข้างล่าง แล้วตอนต่อไปเจอกัน